ครับก็ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี กินเที่ยวสไตล์โตเต๋ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับ เราพามาตกปลานะครับ หมายใหม่ครับปากอ่าวบางปะกงครับ อ่าเดี๋ยวดูกันนะครับเป็นไงครับช่วงหัวน้ำขึ้นนะครับ ครับก็ตอนนี้ปลาก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มมาแล้วครับ เริ่มเข้ามานะครับ นี่บรรยากาศยามเย็นเลยครับณปากอ่าวครับ สวยงามครับ ก็ ฝากดูด้วยนะครับ
ห้าคันอย่าแพ้เขานะ สี่คันอย่าแพ้เขานะ
ตอนนี้ของผมก็เงียบอยู่เลยครับ ต่อไปทีเดียวแล้วเงียบไปเลยครับสี่คันครับลงไว้ครับเงียบเลยครับ พี่เบียร์เหมือนเดิมครับแต้มแรกเปิดประเดิมก่อนทุกครั้งครับ แน่นอนจริงๆทุกที่ด้วยครับที่ไป <laughs> ต่อเนื่องเลย โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่าทริปนี้กุ้งร้อยบาทจะได้สักกี่ตัวครับเดี๋ยวไปดูกันครับ มาเพิ่มครับ วันนี้โต๊ะจะแข่งกับพี่เบียร์ครับ
โอ้ยน่าจะถ่ายนะเดี๋ยวผมตกน้ำ
วันนี้ปลาหมดอ่าวบางปะกงเนี่ย หัวหน้ามีตะกั่วมาป่ะ
เดี๋ยวมาดูกันครับ ปลาดุกหรือปลากระพงครับ
หัวหน้าปูปู
คาดว่าวันนี้ เป็นไงครับเราจะเอาขึ้นมาโชว์แต้มก่อนเลยไหม
ต้องมีต้องมีวันนี้ต้องมี
ไม่รู้จะเป็นของใครนะครับ
วันนี้ทีมนักล่ามาโดยเฉพาะเลย
อ่า เดี๋ยวดูครับช่างเบียร์ครับสนามชัยครับ
ทีมนักล่า
อันนี้เราแต่งตัวเหมือนเหมือนกัปตันเรือเลยนะครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหกโมงกว่าๆนะครับปากอ่าวบางปะกงครับน้ำขึ้นครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ ติดต่อเรือตกปลานะครับสทวิมครับหรือที่แกะครับ ครับก็ยามเย็นครับปากอ่าวบางปะกงครับ ก็นี่ครับสทครับติดต่อเรือตกปลานะครับได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ อ่า โอ้โห ไซส์สวยครับไซส์สวยครับ ไซส์สวยครับ
ไฟกำลังทอดกรอบเลยครับ
ครับโอ้โอเคครับเบ็ดมือใช่ไหมครับเบ็ดมือข้างกระชังเลยใช่ไหมครับ
มาเรื่อยๆครับ เริ่มเบ็ดมือครับเบ็ดมือเบ็ดป๋องครับเบ็ดป๋องครับผม
โอเคแน่นอนครับ ก็มาดูครับ วันนี้ ครูมอสก็ ยังไม่ได้วัดขึ้นมาสักตัวเลยครับคาดว่า คาดว่าน่าจะเอ่อ สู้
น่าจะได้ก่อนหัวหน้าแน่นอนครับ
น่าจะสู้ผมไม่ได้ครับดูแล้วครับ อ่า พูดปุ๊บครับเดี๋ยวจะเช็คเบ็ดเลยป่ะครับหรือไงครับ
ลาผูครับตาลาย
อ๋อตาลายครับเมาขึ้น เดี๋ยวดูกันต่อครับ ครับบรรยากาศครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปเราครับ ก็จะพาไปดูหมาย ใหม่ๆนะครับ พาไปรีวิวนะครับสถานที่ใหม่ๆนะครับ ตรงนี้ก็ปากอ่าวบางปะกงเลยครับ อ่า ใจนะครับเรือตกปลานะครับก็ติดต่อได้ครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ ที่แกะนะครับ ตอนนี้ผมก็ตกอยู่หน้าท่าครับปากอ่าวครับเรือจอดอยู่นะครับ ไม่ได้ออกไปครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะรีวิวครับ ออกไปตกปลานะครับ ตามจุดต่างๆนะครับ โอเคครับ สวยงามครับบรรยากาศ นี่แล้วก็ไปตกกัน ไปตกปลากดกันริมกระชังกันแล้วครับ เบ็ดมือเบ็ดกระป๋อง ย้ายกันไปแล้วครับ นี่ก็จะเป็นทางนะครับลงมานะครับ มาอีกแล้วครับ
เริ่มมา
คืนนะครับ โอ้ อาจจะมืดหน่อยนะครับ โอ้โห
โอ้ยแจ๋วแล้ว
สายสวยกันเลยครับ
มาเป็นฝูง สวยนะตอนนี้มันเริ่มดึกเริ่มมืดน้ำมันเริ่มมา
ไอตัวนี้ก็รอไม่มีคนกด
ไม่มีคนกด ไปยังไงวะเนี่ย
โอ้ยไงครับมาคู่ครับมาคู่ครับ
เอ้ย อ้วนตับ
จังหวะ
อ้วนเลยครับ
โอ้ไม่ทันเลยครับกล้องไม่ทันเลยครับมาคู่ครับ
แหม ของเราผอมกว่าเขาหน่อยวะฮะแม่
อ่าเดี๋ยวมาดูครับต่อไปครับว่าจะเป็นไงครับโอเคครับ ครับก็บรรยากาศครับ
นี่เจ็ดโมงทำไม
ประมาณ สองทุ่มครับ ดูให้ดูบรรยากาศครับ ประมาณสองทุ่มครับ ปากอ่าวบางปะกงครับ ครับก็ วันนี้เราก็มาตั้งแต่กี่โมงนะครับห้าโมง
ห้าโมงครับ
นี่ประมาณสองทุ่มจะครึ่งแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้
น้ำขึ้นมืดไปหน่อยครับ
อ่าครับ น้ำขึ้นมืดครับก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับฝากกด subscribe subscribe ฝากพวกเราด้วยฝากติดตามพวกเราด้วยครับ ช่องกินเที่ยวสไตล์โต๋เต๋นะครับ วันนี้มีอะไรฝากไหมครับ
ก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันทริปหน้าว่าจะไปที่ไหนครับ
ครับ จริงๆจริงๆจริงๆวันเนี้ยเราเราก็อยู่ในในเรือนะครับ
ฝากติดตามกันด้วยครับ
จอดอยู่กับที่นะครับ ก็เดี๋ยวทริปหน้าเราอาจจะพาไป
ปากอ่าวครับปากอ่าวครับ
เอาเรือเนี่ยออกไปปากอ่าวบ้างนะครับไปดูหมายใหม่นะครับ
เรามาดูกันว่าปากอ่าว
เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ก็ยังไงนะครับ ฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับ ช่องเล็ก ๆ นะครับ ตกปลาพาเที่ยวตกปลานะครับ ช่องเล็ก ๆ ที่เราเพิ่งทำนะ
ครับ
ก็ ฝากไว้ด้วยครับ โอเคครับ เราพบกันใหม่นะครับ
แต่หน้ามาดูกันว่าเราจะพาไปที่ไหนครับ
ครับผมครับฝากติดตามด้วยครับ